มาครับผมสวัสดีผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช n n น l PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแบบออนแบบหคนนะฮะเล่นกันแบบ FFA ครับผมมาเกมแหลกๆนิดหน่อยนะ าฐานแลกฐานรถ,นรถเยี่ยมเลยปิดประตูฐานรถมาฐานเครื่องบินนะไปไปไปปิดประตูครับลืมออกรถไทบ้าเอ,อ้ย Construction. Building. We can make adjustments. Construction complete. Skip gong. Unit ready. Construction complete. Ready. Let's see if Ip ma. New construction options. Training. Construction complete. Unit ready. Construction complete. ISD ready. Bịt cáp ạ Tools of the trade. mang nhích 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 nhích. Unit armor phải nhích nhích các Unit ready. Construction complete. Commander. Unit ready. Không muốn nó quả. Unit ready. Everything's made to fit. On the go. mà. On the go. Unit ready. มาเลยอ้อเยี่ยมันโดนกระสุนลูกหลงต้องไปมากกว่านึงต้องไปมากกว่านึงอาจจะต้องเอาหนะ

Unit ready. Building. Unit ready. New construction options. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit ready. Unit ready. ready. Unit ready. And so, unit ready. And so. unit ready. And so, Construction complete. Unit ready. Unit ready. Unit <telling> ready. Unit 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 at Unit Unit ready. You're so upgraded. Bound Give me a plan. Option. Construction complete. Unit ready. Unit ready. New construction options. Cannot deploy here. Gang my unit ready. Unit ready. New construction options. Money. Construction complete. Unit ready. On my way. Give me a plan. Under cover. มาครับไปลุยกันเถอะไปลุยกันเถอะไปแล้วไปแล้ว เขามีหมาไเห็นป่าวไม่เห็นว่ามีหมาคุณผู้ชมแต่จริงๆไม่เป็นไรหรอกนะผมไม่ค่อยได้ใช้สปายฐานคนเท่าไหร่อยู่แล้วครับ <it> ready. ไม่ได้ซีเรียส <c oughs> ไม่ได้ซีเรียส ไปหลอกล่อแต่ไม่รู้ได้ผลไหมตกรงแล้ยิงตายไงวะลงซ่อมแล้วก็อันนี้มา ป้อมสอยมาฮะป้อมสอยป้อมสอยรอบๆฐานไว้ลงรถมาอีก <Unit ready. S 2> ขึ้นไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างข้านี้ก่อนไป Unit Construction Ready Complete ไปวางไปวางไปเดี๋ยวเราเพิ่มฐานคนขึ้นหน่อยนะครับนี่แล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะเพิ่มฐานคนขึ้นนิดนึงมาครับฐานคน UNIT ready. CONSTRUCTION COMPLETE Unit READY ไอันเลวยัจะโดน <Unit ready. S 2> สารคน <Unit ready. S 2> เพื่อความรวดเร็วในการออกรถถัง CONSTRUCTION COMPLETE READY สารคนอีก PRISM POSITIONAL SENSOR STABLE DATA construction complete All right, ฐานคนมา <Unit ready. S 1> อีก <Training. S 1> <Unit ready. S 2> ม่หนูนี่จะรุยกันละมาเนี s t Unit ready. Unit ready. Unit แมเทนแลบมาโอ้โมัวแ่ไปสร้างบ้านลืมดูโอ้เกมแหลกแล้วเกินนะช่วงนี้เกมไม่รู้เป็นอะไรนะแลกเลือเกินแหลกจริงๆ Unit ready. New construction options. Unit lost. Unit promoted. Hoi, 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 go pathway. Unit promoted. Unit promoted. Mighty way now. Unit lost. Unit ready. Unit mãi way now. Mighty way now. Unit complete. So you fire you love. So you fire you love. So you Unit ready. มายหนมาโหนทำไมอ่ะไม่ให้สร้างนิวเคลียร์หรอกไม่ให้สร้างหรอกนิวเคลียร์น่ะฐานแม่เยอะหรอมีสำรองเยอะหรอ มาเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปนู่นคนบินมาคนบินลืมอ,ออกคนบินอีกแกโอ้ เอารถสอยมากอนมาน,นี่บถ้าเป็นสอยคีรอบนี่ผมชอบของพันธมิตรมากกว่านะคุณผู้ชมไม่รู้อ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันสอยมันก,กว่าคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นเช่นไรฮนะ

Building. Unit ready. Building. Construction complete. Construction complete. Unit ready. Transport order. มาหากล่องเก็บกันเก <Building. S 1> ็บบ้างกันก่อนเตรียมรับคีย์ล้อมอะเก็บบ้างเตรียมรับคีย์ลอมกันหน่อยนะ้อง โอ้โหจะทำลายปัม๊มจะทำลายปั๊มเหรอ,หอเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเกีย่ยวกันดีๆไม่ชอบหรอไม่ไม่โอ้ต้องไปไหนนะ่ะเวงกรรมเวงกรรมของบอัวผันแท้ๆสวย นี่เป็นสองเ <Unit ready. S 1> <Building. S 2> สาช็ดมาข้อมใส่ามา <Building. S 2> ลงซื้อถูกมาข้อมใส่ฮะ ยิงผมหรอไม่ยิง <Unit S 1> คนอื่น ready. Ready. อ๋อ <Construction complete. S 1> ผมว่าเราต้องรถแล่ว่ะคุณ <Unit ready. S 1> ผู้ชม <Building. S 1> เราต้องรถแล่ครับโอเคแล้วก็ฐานรถมาที่นี้ construction complete unit ready construction complete in working condition long lot, my long lot. unit ready Building. building. construction state condition Ma, keep going construction complete building เก็บบ้างกันก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรเก็บนี้ยใ่บ้างมันไปออกตรงนู้นครับห้าปเอาดีวะเอาดีวะ เอาดีวะเอาดีวะสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยเป็นอย่างเงี้ยที่สู้นะเว้ยอ้าวชอปเปอร์มันลุกหมดแล้วอ่ะพันแน่คีรอบมาเอาปั๊มกูับมาจนได้ได้เดี๋ยวกูจะเล่นมึงก่อน new rally point established unit ready unit ready unit, ready. unit speed upgraded building. Unit, ready. Unit, ready. unit ready construction complete our base is under attack unit promoted unit lost building unit ready construction complete ifv ready gear of reporting ให้หมอนี่มันสองสัญชาติเราต้องระวังระวังไอ้นี่นะพอบรรทุกสปายมานะเราต้องระวังเรื่องหอให้ดีมาทำอะไรไอ้น้อง <Unit> ready. มาไอหนู <Unit ready. S 1> จะมาลุยพี่ละน้อง <Unit lost. S 1> ยังเร็วไปร้อยปีเว่ย <Unit ready. S 1> บอกแล้วว่าชิบหายละชิบหายละ unit lost construction <makes> complete. Wang wang. complete unit promoted unit lost or minor under attack new rally point established construction complete unit lost or minor under attack our base is Bwang under wang wang. attack wang wang. unit promoted unit lost or minor under attack wang wang. building wang wang. <makes> wang. training unit promoted ยื้อไว้ก่อนลูกคุณภาพครับแก้วขี่ล้แก้วล่วงหมดก่อนแน่เพื่อนหยุดหยุดหยุดไม่หยุด Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. New rally point established. Unit ready. Unit lost. Minor. Unit promoted. Unit Minor. Unit, Unit, no. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. เราโดนอะไรไปเนี่ดดนยมานี่ครับเราจะไปลุยฝั่งนู้นกันมาอแกมาอแก Unit promoted. Yeah, i uh, Our base is under attack. Unit ready. Unit ready. Our base is under attack. Uh, unit promoted. Right. Unit ready. Repairing. Hmm. Construction complete. Unit ready. unit ready unit promoted unit lost แม่งมายุ่งกูมายุ่งกู unit ready unit promoted new construction options unit lost unit promoted unit ready ผมจะไปฝั่งนู้นอ่ผมจะถล่มฝั่งนู้นก่อนนะคุณผู้ชม unit promoted unit lost <Unit> ready. ต่อมาหนิไม่ไม่แค่เครื่องบินไม่กลัวหรอกไม่หนู <Unit lost. S 1> ไม่หนู <Unit ready. S 1> ตาหนะครับเครื่องบินเก่งนะครับ <Unit promoted. S 1> เก่งนะครับ <Unit promoted. S 1> เอาเหรอเก่งนะหนูวะ <Unit lost. S 1> จริงนะก็วะเอาเหรอน้องเครื่องบินไม่ต้องลงจอดอ่ะหมันไส้่ะหลบไปสิ <Unit ready. S 2> ต้างถานรถามตรงนี้หอัน1 2ึ่งสองสห้โอ้มี9อันเอง เข้าบ้านไปะสีปะอืมปัญหาไม่นี่ม่เนี่านม่นี่ไอ้บ้าเนี่ยดันไปวิ่งอ้อมตรงนู้นเดี๋ยวก็โดนยิงหรอกเพื่อนพอ New no, coordinates no, no, no. okay. process. New rally point established. Good good good. Construction complete. Cannot deploy here. Unit ready to send the case. Money up. Unit ready. Unit ready. Unit, ready. unit lost. Unit ready. Mm. unit ready. Unit ready. Unit lost focusing. Unit lost. War miners under attack. Miners. Unit ready. Building. Unit ready. Unit lost. Primary building selected. Building. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Hey boy, No, not my Unit lost. Construction complete. Ja, on, rush what we in. Unit lost. Or minor under attack. Unit. unit promoted. Unit ready. Unit lost. Or miner under attack. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. ออกมาลงรถมาอีกลงรถมันพิมอะไรมาพิมภาษาไทยอ่ะส่วนใหญ่ที่พิมพ์เป็นแบบนี้มันจะเป็นภาษาไทยนะคุณผู้ชม ปออกมาครับ <Unit lost. S 1> เป็นสามเลยวะตรงนี้เป็นสองไปก่อนคนบินมาคนบิน <Unit ready. S 2> มาเนี่ย unit ready unit ready I'll carry out the operation. My. Oh, i on. not even. Unit ready. Player defeated. My, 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 my. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Hmm. Pinat, but it. War miners under attack. Unit, unit lost. Unit ready. Hmm? Unit promoted. P -nard P -nard unit lost. Uh -huh. P -nard P -nard Osionfish. unit promoted unit lost or minor under attack I unit ready. or minor under attack vary. unit lost unit ready unit promoted unit lost or minor under attack unit promoted or minor under attack. Unit lost. Unit promoted. Unit Money, yeah. lost. Unit ready. Unit lost. Or minor under attack. Unit lost. Or minor under attack. Unit lost. Ma. Unit promoted. Or minor under attack. Unit lost. Unit promoted. Training. Unit promoted. อยู i, unit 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 ่ไหมเอาอยู่ไหมคุณผู้ชมว่าจะอยู่ไหมลุยมันนะอยู่อยู่ก็ลุยมันไปครับ Unit ready. Unit lost. <im> oi, <cosewick> so oi. Oh, or minor under attack. Unit ready. Unit promoted. by Unit promoted. Unit lost. Unit on. Unit ready. Terrain blocked. Training. Unit ready. มาเลี๋ยววะมาเลยวะนั่งเหรอนั่งเหรอนั่งเหรอโอ้โหโอ้โห,โโหจะหมดก่อนไหมเนี่ยจะหมดก่อน,นไหมเนี่ยก็สองด่วนด่วน,นฮะด่วน

มานี่ยเข้าไปเข้าไปน้องเข้าไปน้องนักลุมเหรอน้องน้องเป็นนักลุมเหรอฮะเป็นนักลุมเหรอฮะอืมที่หน้าไปเลย <laughs> Unit ready. <laughs>